รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้
ดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทริปนี้เราก็มา ลานล้านดาวนะครับ ตอนนี้ลานล้านดาวก็ฮอตมากครับลานล้านดาว ก็ กลับมาจากประจวบครับ ไปหาพี่อุ้ยมาก็มาแวบ ก่อนกลับบ้านครับ ว่าดู ลานล้านดาวสักหน่อยว่ามีตัวไหม ก็มาถึงตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนมาถึงตั้งแต่ทุ่มครึ่งครับ ก็ตีเบ็ดประมาณได้ลงเบ็ดประมาณ สองทุ่มครึ่งตีถึง5 ทุ่มนะปลากลางคืนก็จะเป็นปลาตะเพียนที่สวยครับ ตะเพียน ตอนหัวค่ำก็กินดีครับ ตีกินตีกินครับ ดึกๆมาก็ห่างตัวก็นอนครับ5 ทุ่มแล้วก็นอนแล้ว เก็บแรงไว้ตกวันนี้กันนะครับ มาชมวันนี้ว่า จะมีปลาไหมครับมีปลา นิลให้ดูสักตัวไหม นี่ก็ กลางคืนก็มีอยู่2เจ้านะครับ มีนอนอยู่2เจ้าตอนเช้าก็ นักตกปลาแล้วก็ทยอยมาเยอะแล้วครับ ลานล้านดาว บรรยากาศดีนะครับ เป็น เหมาะมากครับเดี๋ยว ดูบรรยากาศยามเช้ากันครับ ว่าเป็นไง ลอกวิ่งแล้วครับลอกวิ่งยาวๆแล้วครับ ชะโดกัดลูกปลาอีกแล้ว <laughs> รอบ2แล้วครับเจ้านี้เขาอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนครับ น่าจะชะโด นี่นะครับลานล้านดาวแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีครับ ตอนนี้ในเพจฮอตมากครับ ลานล้านดาว เรามาเราก็มาแวบดูวันหนึ่งครับ วันหนึ่งก็กลับบ้านแล้ว ฝั่งโน้นคนเยอะเยอะเลยครับฝั่งโน้น โอเคครับผม เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับว่าจะมีผลงานให้ชมไหม เรียบร้อยครับ ชะโดดูมากครับเช้าๆ <laughs> เอาไปทั้งตะกร้อครับเอาไปทั้งตะกร้อ
ไปทางไหน
อยู่กลางครับ แต่ถ้าออกหัวเยอะนี่ติดเลยนะ
ไปซ้ายไปขวา
ไปแล้ว
มันเข้าขวาไว้มาซ้ายเดี๋ยวมันเข้าตอใหญ่ปลามันรู้
ผมเห็นอะไรตอนนี้
นี่ไอ้ตอขวดนี่
เช้าอ่ะ สวัสดีครับนะท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้เราก็มา อ่างเก็บน้ำคลองสียัดครับ ไอ้คลองสียัดไอ้จังหวัดฉะเชิงเทราครับท่าตะเกียบ วันนี้เราก็มาหาน้าน้องครับน้าน้องย้ายมาจากรัชโลธร ก็มาเยี่ยมยามไม่ได้มานานแล้วครับไม่ได้มาหาน้าน้องนานแล้ว คลิปนี้ก็มาหาน้าน้องซะหน่อย หมายนี้ก็จะเป็นหมายปลานิลนะครับปลานิลไซส์ แว้นไปถึงไซส์โลกว่าก็มีครับ ไซส์โลกว่านี่จะฟุกๆครับ ไซส์โลกว่าถ้าฟุกก็จะได้ครับ ปลากาก็มีครับหมายนี้ ปลากาไม่โตครับปลากาไม่โตมาก มาชมบรรยากาศ ยามเช้า อ่างเก็บน้ำคลองสียัดกันนะครับ นี่ อันนี้แท้งประปาครับแท้งประปา ก็ตกตรงตะแกรงครับ ตะแกรงตรงปล่อยน้ำใกล้ๆสันเขื่อน นี่ครับวันนี้วันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ นักตกปลาเราจะเยอะหน่อยวันอาทิตย์ โอ้โห ฝั่งโน้นก็มี หมอกอย่างสวยงามเลยครับหมอกตอนเช้า หมอกแรงครับแถวนี้ นี่แหละครับเราก็ตกกันแถวนี้นะครับ โอเคครับนะเดี๋ยวติดตามผลงานกันวันนี้จะเป็นยังไง จะมีปลาอะไรให้น้าได้ชมกัน โอเคครับผมเราไปติดตามผลงานกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขายนะกูตีปลานะ ที่ไหนที่นั่น
น้องยิ้มหน่อย ยิ้มให้เห็นฟันด้วยนะ เอาให้เห็นฟัน
มีวัน
ครับนามี
มี
นามี่โอ้ยเป็นหมี
ครับผมสวัสดีครับผู้ติดตามครับผู้ติดตาม
นามี มาสองคนครับวันนี้มาสองคนมาหมายนะน้อง
ไว้ปักหมุดด้วยเอา
นะครับตกสองคนสองคน10 คัน จะได้ปลาถึงคันละตัวไหม ได้ปลากินแต่เช้าเลยเนี่ย
ต้มปลาครับต้มปลา
ใสสวยครับใสสวย ฝ่ามือได้อยู่3 ขีดครึ่ง4 ขีด3 ขีด3 ขีดได้อยู่3 ขีด
วันเสาร์หน้า เคยมาคิวแพเต็ม
สวัสดีครับนะท่านผู้ชมทุกท่าน อันนี้ก็ มาอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ หมายแถวนี้เขาก็เรียกหมาย ป่ามะม่วงหิมพานต์ครับต่อจากไม้
ดูเป็นช้างนี่
ไอ้ อันนั้นไม้ยังครับนะ
ปลาดูครับ
ปลาดูต่อจากปลาดูไหลวิวนะครับ นี่เราก็จะมาตกมาถึงนี่ก็บ่าย 2ครับบ่าย 2ลงเบ็ดเสร็จก็ปลาเล็กกวนครับกลางวันนี้ปลาเล็กกวน เดี๋ยวมาชมปลากลางคืนครับ พรุ่งนี้เช้าก็อาจจะได้กลับบ้านแล้ว กลางวันปลาเล็กกวนจัดเลยครับตีเบ็ดไม่ได้เลย ตีกินตีกินครับปลาเล็ก วันนี้ก็ มาด้วยกัน2คนนะครับวันนี้ อันนี้มาด้วยกัน2คน เดี๋ยว ดูผลงานกันครับคืนนี้จะเป็นยังไง นี่ก็ตีทิ้งไว้2คันครับกินแล้วครับกินแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วปลาเล็กกวนครับปลาเล็กกวน กดกด <laughs> กดไปแล้วครับนี่ปลานิลแน่นอนครับปลานิลกินครับเนี่ยโอ้โหตะเพียนเป็นตะเพียนหรือเปล่า นี่ครับดึงแบบนี้ปลานิลครับปลานิล นี่ครับปลานิลแน่นอนบ้างเนี่ยเดี๋ยวเอาขึ้นมาดูครับเอาขึ้นมาดูก่อนปลานิลแน่นอน มากับน้ามี่ครับเนี่ยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ครับน้ามี่ เดี๋ยวชมครับ นี่ปลานิลหรือเปล่าดูก่อนครับดูก่อน
เปียกแล้วพี่ไต่ ยังไม่ทำอะไรเลย
เนี่ยครับ ผลงานการกินเมื่อกี้ครับกินแบบนี้ปลานิลแน่นอนครับดึงออกนะถ้าตอดปลาตะเพียนครับ ไซส์ใหญ่มากครับโอ้โห ไซส์ 2-3 ครับไซส์ 2-3 2-3 นิ้วนะครับไม่ใช่ 2-3 โล
ถ่ายวิดีโอไปกล่อง
ครับผม
ไปครับ
เป็นยังครับ
ปลาเขาดีเลยครับตรงนี้
บ่คนแน่นเลย
คนดู ปลาพวกปลาซ้ำใส่ปลามือเหรอครับเขาดีครับ
ความใส่ฝ่ามือได้บ่
ครับ ปลามือ3 นิ้วเนี่ยเขาดีตรงนั้น
อ๋อ
บางคนบ่ออกไปเลยนะครับ
โอ้ได้ไกลอยู่
ปึ๊บ
พี่พวกเจ้าด้วยนะ
แกก็วิ่งมาจากทางพุ่น
เต้นแล้ว
เต้นระบำเลยบ่
เต้นระบำเราไปเยอะหน่อย
เบ็ดจังท่านเล่นลากตายเลย ดึงไปแล้ว
กดแล้วกดแล้ว
กดเยอะกดเยอะกดนะ
กดแล้วกดแล้ว กดทั้งสองคันเลย
มาขึ้นมาวันขามือ เอาเผากัน
ใส่เผาวันนี้
กดอยู่ แห้ง
พี่ปวดเหรอ
โอ้แม่นดีกัน มาหน่อยนะใครอยู่
โอ้ย แต้มแรกตีกินเลยครับ แต้มแรกตีกินแล้วครับ ปลานิลอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ <laughs> แต้มแรกตีกินตีกินครับ ไม้อะไรเนี่ย ปลาดูครับปลาดู ไซส์3 นิ้ว
นอนก่อน
โอ้ยยืดเลยมั้งติดหญ้าขาดทุนเลย
นินอยู่ปะ
นิน ไซส์สวย
เดี๋ยว สวยพ่อ มันอยู่ที่ฝีมือตรงไหน อยู่ที่ฝีมือแล้วเนี่ยบัด
ไซส์สวยๆมาแล้วครับนะ ปลานิลครับปลานิล ตีกินตีกินครับ ตีเบ็ดได้คันเดียวครับตอนนี้ จะ4 โมงเย็นแล้ว ปักมืออีดิ
ไปขั้นเป็นนะ เก็บขึ้นมาว่าวัน เงี้ยบ่น
แต่พวกของก่อนอ่ะ บอกเลย
แวบ ปลาทูครับปลาทูมาเรื่อยๆครับ
ของไผมัน
ของ
ซ้ายตีออกซ้ายอีก
เร่งทุนเดียวกันหรือเปล่า
สามตัวติดของผู้ใดแน่นี่
พอกับที่เก่า
อ่ะพี่ใต้
ตัวใหญ่เหรอเรียนใส่
มาแล้วครับนะ เย็นๆแล้วไซส์สวยมาแล้วครับ ได้เผาอยู่ครับ4 นิ้ว4 นิ้ว ใส่เผา <laughs> กินแค่นี้พอวันนี้
ออกปากหน่อยเดี๋ยวแก้มหลุด เกาะหยาผู้ไปหลุดเลย
ส่งงานอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลกันครับนะ ทริปนี้แล้วก็ปลากินดีมากครับตอนคืน แล้วก็ส่งงานกันสักหน่อยกลางคืนไซส์สวยครับนะไซส์ครึ่งโลจะเยอะครับเข้าดี ก็มีไซส์ โล ไซส์โลไซส์โลหน่อยๆครับ นามี่แกก็ได้ไป2ตัวทำหลุด2ตัวของเราก็ไม่ได้ไซส์โลครับไม่เจอหน้าไซส์โลเจอแต่สายแว้นครับนะไซส์ครึ่งโล ไปหาสายดันโลก็พอมีตัวครับของเรา นี่ครับนะ กินจัดวัดจนวินครับนะทริปนี้ โอเคครับทริปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม